ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเขียนวงจรกันเลยค่ะ นี่คือพระเอกของเรานะคะ ทุ่นเนาะ
เดี๋ยวจะ
คลิปนี้เขียนวงจรนะคะ
เขียนวงจรแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหัวคอมนะครับ ก็เป็น10ซี่นะครับ10ซี่ แล้วก็10ร่อง 10ร่องสล็อตนะครับ
รอเรือชัดๆนะคะ
นี่นะครับ
โอเค
โอเคครับ ก็จะ ออกหรือเปล่านะ โอเค ก็จะทำ10ซี่นะครับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ยพอไหมเนาะ มันห่างเกิน 10ตัวจะไม่พอ มันต้อง ย้ายมาทางนี้หน่อยนะครับทางนี้ช่วยหน่อยเพราะว่าจะเริ่มพันจากตรงนี้นะครับ หัวเขาเอียงซ้ายนะครับ ถ้าเรามองนะ ก็เดี๋ยวทีนี้
หันตรงๆ
ตัวนี้ได้ซี่แล้วนะครับ ก็จะใช้แค่10ซี่นะครับ ถ้าเกินมาก็ไม่เอานะครับ จะบอกอีกทีหนึ่งนะ ส่วนร่องก็จะทั้งหมด10ร่องเหมือนกันนะครับ ถ้าเกินก็จะเริ่มนับ1นะครับ ร่องจะอยู่ตรงกลางระหว่างซี่หัวคอมนะครับ ไม่ตรงกันนะ โอเค เดี๋ยวขีดแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ไม่ยาวนะ ถือกล้อง ครับก็จะมาเขียนนะครับ ตัวนี้คือ1 2 3 4 5นะครับ6 7 8 9 10นะครับซี่ที่10อันนี้ก็จะเป็น1 2นะครับ แต่ว่า2อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็ใช้แค่1นะครับ เพราะว่า1นี้จะเป็นต้นกับปลายมันเกี่ยวกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะแยกสีนะครับ1 2 3 4 5นี่เอาเป็นสีนี้6ก็มีแดงมาปน7ก็9นะครับ10นี่นะ โอเค จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเป็นฝั่งทางนี้นะ หนึ่งนี่ก็จะ เป็น แดงกับน้ำเงินนะครับก็จะ1 2 3 4 5เดี๋ยวก็เริ่มน้ำเงินก่อนเลยนะครับ น้ำเงินก็ ตัวนี้1 2เราก็เว้นมา จากตรงนี้นะครับจะเริ่ม เกี่ยวตั้งแต่ตรงนี้นะครับ1นี่คือหัวแรกนะครับ ก็จะมาอย่างนี้นะ แล้วก็พันจนได้รอบนะครับตัวนี้100รอบนะครับ พอพันได้รอบเสร็จปุ๊บ พัน จะทำให้ดูชุดแรกนะครับ พันจนได้100รอบนะครับ ถ้า100รอบก็ขึ้นไปเกาะเลยครับ ขึ้นไปเกาะคู่ที่2แล้วก็มาเลยครับ มาต่อตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็พันจนครบนะครับพอครบแล้วก็ ขึ้นมาเลยนะครับ เกี่ยวตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาเกี่ยวตรงนี้นะครับ
คือทั้งหมดนี้คือ100รอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ อย่างตัวนี้100รอบนะครับ เบอร์37นะครับ
รอบรอเรือวิ่ง
โอ้ยเอาทุกเม็ดเนาะโอเค มานี้นะครับ แล้วก็พันจนครบนะครับแล้วก็ขึ้นมานี้นะครับ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด1 2 3 4 5เราก็จะทิ้งปลายมันแล้ว นะครับ นี่นะครับ ก็จะ1 2 3 4ต้องอีกชุดหนึ่งนะครับแต่มันจะฝั่งละ5ชุดนะ ฝั่งละ5 ก็นี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น แค่นี้นะครับ ก็มาสีแดงนะครับ สีแดงก็เริ่มเลยนะครับ สีแดงก็เกี่ยวเริ่มเกี่ยวจาก ตรงที่สิ้นสุดนี้นะครับ จาก6นี้นะครับ ถ้าเราจะเริ่มนับใหม่ก็ตรงนี้ก็จะเป็น1ฝั่งแดงนะครับ2 3 4 5 6นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเริ่มเกี่ยวตั้งแต่หัวที่6เลยครับ แล้วก็พันให้ครบ100รอบเหมือนกันนะครับ100รอบนะครับ พันให้ครบพอครบเสร็จ ก็ขึ้นมาเลย เดี๋ยว7 แล้วก็ ลงล่องทิศทางนี้นะครับ แล้วก็พันให้ครบนะครับพันให้ครบ100รอบนะครับ เพราะว่าถ้าช่างเขียนเป็นรอบเป็นรอบไปอย่างเงี้ย ลายมันเส้นมันจะตัดกันนะครับ นะถ้าใคร ทำวงจรก็น่าจะเข้าใจอยู่นะครับตรงนี้ถือว่า ง่ายแล้วก็ดูง่ายแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็พันให้ครบนะครับแล้วก็เกี่ยว มาสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ จะไปทับ กับ ตัวนี้นะครับ เห็นนะตัวเนี้ยยังไม่มีตัวปลายมาทับนะครับตัวนี้คือต้นนะครับตัวนี้คือต้นน้ำเงิน ต้น น้ำเงินหรือ ฝั่งนี้คือต้นแดงอันนี้คือ ต้นแดงอันนี้ ปลาย บวก ต้นเอาอย่างนี้นะส่วนตรงนี้จะเป็นปลายนะครับ ตัวนี้เป็น ปลาย บวก ต้น ต้นก็คือตัวนี้นะครับ โอเค ก็ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เกี่ยวก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ วงจรก็จะแบบนี้เลยนะครับ เป็นการพันขนานสองนะครับ พัน ขนานนะครับ โอเค การพันขนานเราสามารถพันชุดที่หนึ่งของสีน้ำเงิน กับชุดที่หนึ่งของสีแดง ไปพร้อมกันเลยนะครับ อย่าพัน ทีละฝั่งนะครับ เพราะว่าลวดเขาจะไม่สวยนะครับ
เดี๋ยวการพันจริงก็จะอยู่ในคลิปเต็มนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเขียนวงจรนะคะ นี่ค่ะ ช่างทองได้เริ่ม ต้นน้ำเงินไปแล้วนะคะ ไปเจอกันในคลิปเต็มนะคะ อย่าตกใจกับเวลานะคะ เพราะว่าเป็นงานละเอียดลวดค่อนข้างเส้นเล็กนะจ๊ะ ส่วนนี้คือคลิปวงจร ถ้าใครที่ขอวงจรมา ก็ได้วงจรแล้วนะคะ ส่วนถ้าอยากพันเป็นเลย พันตามเลยก็ต้องเข้าไปดูคลิปเต็มนะคะ รอรับชมได้เลยคลิปนี้จะลงก่อนนะคะ เพราะว่าถ่ายเสร็จแล้วลงเลย ส่วนคลิปการพันก็รอก่อนนะคะ รอตัดต่อ แล้วเดี๋ยวจะลงให้ดูพร้อมกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามช่องเมียช่างเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปพันเลยจ้า